โป้อะ
ปวนนนท์
มีไอ้เหี้ยนี่เล่นซอมบ้าอีกอะ ไอ้ลิตเติ้ลชีฟเนี่ย
เต้นสูงหรือเต้นต่ำ
ลิตเติ้ลสูงลิตเติ้ลต่ำเนี่ยนะ
อ้าว ไม่เคยดูเหรอวะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ไง
สจวตลิตเติ้ลไอ้เหี้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ควยเลยอะ
ไอ้เหี้ยหนังแมวนี่หว่า
ไง
อะไรนะ
หนังแมว
ลิตเติ้ลสูงลิตเติ้ลต่ำ
เอ้ยลิตเติ้ลเตี้ยลิตเติ้ลยาว
ลิตเติ้ลดำลิตเติ้ลขาวไง
เสียแต่เดินยาวแม่งก็มาไว้
<laughs> เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้กระเจียวหรือควย
มันเหมือนกันแขนไงแขน
หิวข้าวนะมึงไงเดี๋ยวนี้
สั่งแก๊ปดิ
อยากกินไอ้เนี่ย นักเก็ต10 ชิ้นฟรี10 ชิ้นอ่ะของค่ายไหนวะ
กินไก่ไม่ได้แล้วตอนนี้
ทำไมอ่ะเป็นเกาอ่ะ
อืม
กินได้ มันทุบมันทุบ
กินได้แต่กินบ่อยไม่ได้
ไอ้กิลลี่มันทำโปรเจกต์มาไฮฮีโร่ว่ามันเอานักร้องพวกล็อกเลเวอร์ไดมา
อะไรนะจ๊ะ
เท่ว่ะ
วิ
โอ้ยโดนยิงครับ
ใช่โดนยิงครับจริง
ร้อยไง
กดไอ้นี้ไม่ทันกด E ไม่ทันอ่ะ อันโซตายอันโซตายเอ้ยรอดว่ะ
เดี๋ยวนะ
Ann kenbe atitid pozitif lan.
อันนะยิงดีว่าได้ด้วย
เดี๋ยววูฟไปแล้วเดี๋ยววูฟไปแล้วเดี๋ยววูฟ
ตบดิ มันตบไหม
Hello.
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไม่เละเทะเลย เหี้ยไม่เจ๊งเลยนะ
Baby you're inside
If you love me let me go
โยนมาหยุดเล่นแล้วเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เลย
Let me show you how it's done.
แต่โตนี่ไม่ยอมปล่อยเลยเว้ยพอมีทีฮิวเนี่ย
วูบไปแล้ว
โหมันได้ไวจังวะ
โอ้มันยืน
มึงเอมปะเนี่ย
ยิงหน้าบ้านเลย
บ๊อบมาแววบ๊อบมาแวว
เออกินเลยบ๊อบ ใส่บับเบิ้ลให้บ๊อบ
Need healing.
Wake me up
บ๊อบตาย
รู้จักอารีอาน่าแกนเนตปะล่ะ
ใครวะ
<laughs> อย่างระเบิดอ่ะ
เอ้ยเอ้ยขอเทโซ
นั่นมันเกรเนต
ก็แกนเนตไง
เอ้ยขอเทโซเอ้ยขอ
ชื่ออะไรแกรนเดตเนี่ย
เอา
โตเตโต
มีอะไรให้พวกมึงเล่นก่อน
เจ้ว่าเจ้อยู่ในวงอมตะอยู่นะ มีการชุบเกิดขึ้นไฟวิวได้ไงไฟวิวได้ไง
ผมไม่เป็นไรผมแรกอยู่ รอด
เดิมเดิม
ใจขอเตโซเตโซ
เตโซ
ไอโซเวอร์ญี่ปุ่นกันใจ
เฮ้ย
If you love me let me go
โดจาแคทเนี่ยนะ
โดโจโดโจ
อ๋อ เว้ยไม่กล้า
คนเหี้ยจัดโดดาแจ๊ด
มันชื่อโดจาแคทไม่ใช่เหรอ
ยังเถียงกูอีก
ขอโทษแล้วกัน
อันโซแนวหน้าคือเหี้ยเหรอวะ เออกินเดียบ๊อบไปอีกแล้ว
ไหน เอายิงผ่านม่านดิยิงผ่านม่านเจ้ดิ
ขอท่อนเมื่อกี้ ฟังหน่อยเลย
นี่ไงหัวแตก ยังยิงผ่านม่านเจ้ แล้วได้เมอร์ซี่คลิกขวานะโหบอกเลยนัดเดียวร่วงนะคราว
ที่นี่โหดจริงๆอันโซไอ้สัส แม่งเกมเปล่าวะ
มันก็เลยแบบกล้าขึ้นสูงเลยนี่ไง
อารีนาแกเน็ต
เหี้ยหนีหนี
เอาเมอร์ซี่
ไอ้เหี้ยแต่มันแม่งแม่นจริงเลย
แม่นไป ไปด้วยครับ เออมีเอ็กซ์เวสเต็ดทางโคไปก่อนเลยเพื่อน
ขอพูดบ่อยก็จัดให้เลยจัดให้หนึ่งเพลง
อะไรไม่โดนเลย
อะไรอ่ะ
ถึงขนาดโตไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยติด
ไอ้จริงมุดมุดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีใครโดนหรอก
ก่อน
เมอร์ซี่อย่าตายเด้อ
ไอ้เหี้ยมวยลั่นมันดูดกู
เดี๋ยววุบไปแล้ว
งานสวยงามแบบ
ไปวิวโนโนแดม
ไอ้สัตว์รอด
แถบ
แดมจากกูไง
ที่พื้นแถบที่พื้น
ก็แดมจากกูไงเพื่อน
แดมจากม่านกูนี่แหละ
<laughs>
<laughs>
อันโซมันรอดได้ยังไงวะ
ก็แดมจากกูไงเพื่อน
เฮ้ยเกมสวยๆจาก ไหนนี่
นี่ล่ะ <laughs> โถ ก็บอกแล้วมันแดมจากกู
มันไม่ใช่ฉากนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยฉากสุดท้ายเท่กว่า
เอาดู
<laughs>
อุตส่าห์แอบ
ไอ้เหี้ย 67% เลยนะเว้ย
โอ้มันดู critical คิว
High Energy เกือบทั้งเกมแล้วเว้ยมึงดูดิ <laughs>
<laughs>
67